ร้อนมากเลย มีอะไรเย็นๆกินบ้างไหมเนี่ย
นี่เลยไอศครีม Bitter Sweet เพียงใส่โค้ด BITT 23041 ได้รับส่วนลด 80 บาทสำหรับการสั่งซื้อ 1 กล่อง พิเศษกว่านั้นค่ะ เพียงใส่โค้ด BITT 23042 ซื้อ 2 กล่องนะคะ ได้รับส่วนลดถึง 200 บาทเลยค่ะ 1 กล่องเนี่ยมีทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มีอยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
ขอเริ่มกันที่การเจอกันของทีมอันดับ 1 กับอันดับ 2 นะครับในฝั่งตะวันออกนั่นคือ Miami Heat ครับรับการมาเยือนของ Philadelphia 76ers ในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ Sixers เนี่ยเขาพักเจมส์ฮาร์เดนเนื่องจากเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดนะครับทางทีมต้องการเฝ้าระวังจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายนะครับของเจมส์ฮาร์เดนก็เลยยังไม่ให้เขาลงสนามทำการแข่งขันแบบ 2 วันติดเนี่ยแหละครับและเมื่อวาน Miami Heat เนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจิมมี่บัตเลอร์หรือว่าจะเป็นแบมมาเดบโยแม้ว่าแบมมาเดบโยเนี่ยผลงานการเล่นในภาพรวมทั้งหมดอาจจะไม่ได้ร้อนแรงนะครับแต่การเล่นเกมรับปะทะกับตัวของโจเอล เอมบีเนี่ยเขาทำให้งานของโจเอมบีเนี่ยยากเหลือเกินและที่สำคัญยังมีไทเลอร์ฮีโร่อีกหนึ่งคนครับที่เสริมการทำแต้มให้กับจิมมี่บัตเลอร์ได้เป็นอย่างดีสุดท้ายก็เลยเอาชนะ Sixers ไปได้แบบเหนือๆเลยครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทีม Miami Heat ตอนนี้เนี่ยนำ Philadelphia 76ers ห่างถึง 3 เกมแล้วนะครับและในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆใช่ไหมครับว่า 12 เกมหลังจากนี้เนี่ยนะครับรวมเกมเมื่อวานด้วยเนี่ยทีม Miami Heat เนี่ยเล่นในบ้านถึง 11 เกมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะยึดอันดับหนึ่งในฝั่งตะวันออกแน่นอนเลยครับสำหรับ Miami Heat ยิ่งเข้าใกล้สู่เพลย์ออฟเมื่อไหร่เนี่ยทีม Miami Heat เนี่ยน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับขอพูดถึงดันแคนโรบินสันสักนิดหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานในการยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ยอาจจะตกลงบ้างแต่การยิงในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงดูร้ายกาจอยู่ดีนะครับในตอนนี้เนี่ยเขายิง 3 คะแนนลงไปทั้งหมด 184 ลูกนะครับถือเป็นอันดับ 6 ของลีกในฤดูกาลตอนนี้เบ็ดเสร็จเมื่อวานเนี่ยยิงลงไป 2 ลูกนะครับก็เลยทำให้สะสมตลอดชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเนี่ยยิงลงทั้งหมด 714 ลูกนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีม Miami Heat เป็นที่เรียบร้อยเป็นรองแค่ตำนานคนเดียวครับนี่คือทิมฮาร์ดเวย์พ่อของทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยนะครับเขายิงลงเอาไว้เนี่ย806 ลูกนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยดันแคนโรบินสันเนี่ยแซงหน้าทิมฮาร์ดเวย์แน่นอนครับตอนนี้ Miami Heat เนี่ยเจอทีม top เนี่ยเก็บเรียบหมดเลยนะครับน่ากลัวจริงๆครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ชาร์ลอตต์ฮอร์เนสรับการมาเยือนของซานแอนโทนิโอสเปอร์สฮอร์เนสได้เกมที่ดีของเทอร์รี่โรเชียนะคะลาเมโลบอลรวมไปถึงทัพสำรองค่ะที่นำโดยมอนเทรสแฮร์โรทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะซานแอนโทนิโอสเปอร์ไปได้ และโค้ชป๊อปเนี่ยก็ต้องรอชัยชนะเกมที่ 1,335 ต่อไป รอติดต่อกันมา 4 เกมแล้วนะคะ เพราะว่าสเปอร์สเนี่ยก็แพ้ติดต่อกันมา 4 เกมแล้วค่ะ เกมหน้าเนี่ยรับการมาเยือนของ LA Lakers มารอดูกันค่ะว่า LA Lakers เนี่ยจะรอดหรือไม่ ในขณะที่ Memphis Grizzlies รับการมาเยือนของ Orlando Magic พวกเขาได้เกมที่ดีของทั้งเดสมอนด์เบย์แล้วก็จามอแรนทั้งคู่นะคะทำรวมกันไปถึง 19 แต้ม สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ตอนนี้ค่ะเมมฟิสกริซลี่เนี่ยเป็นอันดับ 2 ของฝั่งตะวันตก แล้วก็เป็นอันดับ 2 ของลีกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นทีมเซอร์ไพรส์แห่งฤดูกาลจริง
สุดยอด
ๆ ค่ะ
ไปต่อกันที่ Dallas Mavericks นะครับรับการมาเยือนของ Sacramento Kings ในเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับ Sacramento Kings ถือว่าเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง 19 แต้มนะครับแต่อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าต่อให้นำยังไงก็แล้วแต่ครับแต่ไม่สามารถปิดเกมคว้าชัยชนะไปได้เนี่ยการนำก็ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยทาง
อืม
Dallas Mavericks เขาพักตัวลูก้าดอนชิชนะครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท้านิดนึงครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าเป็นการบาดเจ็บแบบเล็กๆน้อยๆครับเป็นการที่ทางทีมเนี่ยให้ลูก้าพักมากกว่า
อืม
พวกเขาก็เลยขยับเอาสเปนเซอร์ดินวิดดี้นะครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแทนลูก้า และเมื่อวานสเปนเซอร์ดินวิดดี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีเลยครับเขากดไปถึง 36 แต้มนะครับร่วมกับเจเรนบรันสันครับช่วยกันไล่บี้แต้ม Sacramento Kings เนี่ยแหละครับรับมือกับความร้อนแรงของดีแอรอนฟ็อกซ์ครับเมื่อวานเนี่ยฟ็อกซ์เนี่ยกดไปถึง
อืม
44 แต้มเลยนะครับไปไปมาๆตั้งแต่ที่ทางทีมเนี่ยเขาเทรดไทริสแฮร์ริเบอร์ตันไปเนี่ยดีแอรอนฟ็อกซ์กลับมีผลงานที่ดีนะครับค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยตั้งแต่ที่ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเทรดไปเนี่ยค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ
อืม
28 แต้มกับ 6 แอสซิสต์เลยนะครับการยิง field goal เนี่ยระดับ 52%เลย แต่เมื่อวานสุดท้ายแล้วครับมาโดนโดเรียนฟินนี่สมิธครับยิง 3 คะแนนมุมข้าง และดัลลัสแมฟเวริกก็เป็นฝ่ายกลับมาเอาชนะไปได้นะครับสร้างความสะใจให้กับแฟนๆเหลือเกิน การทำระดับ 36 แต้มเมื่อวานของสเปนเซอร์ดินวิดดี้นะครับถือเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวตั้งแต่ที่เทรดมาอยู่กับดัลลัสแมฟเวริกเกมเมื่อวานเป็นเกมที่ 6 นะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นถึง
อืม
14.5 แต้มต่อเกม ตอนที่เขาอยู่กับวอชิงตันวิเซอร์สเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ที่มีข่าวครับว่าคนในทีมเนี่ยไม่ต้องการเล่นร่วมกับเขาต้องการให้ทีมเนี่ยเทรดตัวเขาออกไปเนี่ยเขารู้สึกเจ็บมากๆเลยนะครับพอสุดท้ายอยู่ร่วมกันไม่ได้ครับการเดินหน้าใหม่หาทีมใหม่ที่ลงตัวกับตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับและตอนนี้ครับสเปนเซอร์ดินวิดดี้กำลังมีความสุขและก็แฮปปี้กับทีมใหม่อย่าง
อืม
Dallas Mavericks มากๆเลยนะครับในกรณีนี้ก็ไม่ได้ต่างกับคริสแตปปอซิงกิสเลยครับอย่างที่แอดมินเคยบอกก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะครับว่าช้าหรือเร็วครับตัวของคริสแตปปอซิงกิสเนี่ยจะต้องมีการเทรดแน่นอนเพราะว่าดูแล้วเขาเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยได้การเล่นเนี่ยไม่ค่อยลงตัวกับทีมโดยเฉพาะลูกาดอนชิชเนี่ยแหละครับและพอเขาเทรดไปเป็นยังไงครับโอ้โหลูก้าเนี่ยร้อนแรงโดดเด่นมากๆเลยนะครับรวมไปถึงการเล่นภายในทีมด้วยครับดูไหลลื่นดูเร็วดูคล่องมากขึ้นเยอะเลย
อืม อืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเดินหน้าต่อไปนะครับเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ลงตัวครับต้องมีการปรับเปลี่ยนลองหาอะไรใหม่ๆ ในส่วนของ Sacramento Kings เนี่ยแหละครับยังคงมีปัญหาต่อเนื่อง ต่อให้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยชนะทุกเกมเลยก็แล้วแต่เนี่ยพวกเขาก็ยังคงมีฤดูกาลที่แพ้มากกว่าชนะ
อะฮะ
เป็นฤดูกาลที่ 16 ติดต่อกันแล้วนะครับเพื่อนๆลองคิดดูแบบนี้นะครับตั้งแต่ที่ทางทีมเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่เมือง Sacramento ครับเมืองหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย37 ฤดูกาลแล้วนะครับรวมฤดูกาลนี้ด้วย มีเพียงแค่ 8 ฤดูกาลเท่านั้นนะครับที่พวกเขามีสถิติชนะมากกว่าแพ้
อือฮึ
ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ทีมรุ่งเรืองมากๆนะครับตอนนั้นมีคริสเวปเปอร์มีไมค์บิปปี้มีวราดี้ดีแวกอะไรแบบนี้ครับต่อสู้กับ
อือฮึ
LA Lakers ได้เป็นอย่างดีเลย เชื่อว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะยังคงจำกันได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับฤดูกาลที่เขาชนะมากกว่าแพ้ ยังคงเป็นทีมที่แบบสร้างทีมแล้วไม่กลับมาได้สักที
อื
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆครับยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้าสำหรับการร่วมงานของ ดีแอรอน ฟ็อกซ์ครับกับโดเมนทัส ซาโบนิสดูซิว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่าติดตามชมกันต่อครับ
ในส่วนของ Minnesota Timberwolves รับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers พวกเขาได้เกมอันยอดเยี่ยมของคาร์ลแอนโทนีทาวค่ะ ถึงแม้ว่าจะยิง 3 คะแนนไม่ลงเลย แต่การปิดแต้มใต้แป้นกับการโจมตีห่วงเนี่ยไร้เทียมทานจริงๆนะคะ พาทีวูฟเอาชนะ Portland Trail Blazers ไปได้ ถือว่าเป็นชัยชนะ 4 เกมติดต่อกันแล้วค่ะ ผลงานของคาร์ลแอนโทนีทาวในเกมเมื่อวานเนี่ยนะคะ เขากดไปถึง 36 แต้ม 15 rebound 5 assist กับอีก 3 บล็อกค่ะ ด้วยการยิง field goal 76.5%โหดมากๆเลยนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะเขากลายเป็นคนที่ 2 นะคะ ต่อจากทิมดันแคนที่สามารถทำได้ระดับอย่างน้อย 35 แต้ม 15 rebound 5 assist กับอีก 3 บล็อกค่ะด้วยการยิง field goal 75%ได้ โอ้โห ยอดเยี่ยมเหลือเกินนี่คือฤดูกาลที่ดีมากนะคะ
จริง
ของเจ้าแคทแล้วก็ทีวูฟตอนนี้อยู่อันดับ 7 ค่ะ ไล่บี้อันดับ 6 อย่างเดนเวอร์นักเก็ตเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวดีของ Milwaukee Bucks กันสักหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยทางทีมเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าบรูคโลเปสเซนเตอร์ตัวหลักของทีมเนี่ยสามารถกลับมาทำการซ้อมแบบเต็มรูปแบบมีการปะทะได้แล้วนะครับลงเล่น 5-5 ได้สบายๆเลยดังนั้นครับเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับภายในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นบรูคโลเปสกลับมาลงสนามช่วยทีม Milwaukee Bucks ได้แน่นอนครับการซ้อมแบบเต็มรูปแบบมีการปะทะ 5-5 แบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับก่อนที่นักกีฬาสักคนหนึ่งที่กลับมาจากการบาดเจ็บจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ตัวของบรูคโลเปสเนี่ยนะครับเขาลงสนามทำการแข่งขันเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้นั่นคือเกมในคืนมอบแหวนครับเกมแรกของฤดูกาลวันนั้นเขาลงไป 28 นาทีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่หลังครับเจ้าตัวพยายามทำทรีทเมนต์พยายามทำการฟื้นฟูทุกอย่างแล้วนะครับแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายทางทีมและเจ้าตัวก็ต้องตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บในช่วงเดือนธันวาคมและตอนนี้เขากลับมาแล้วครับในทีม NBA เนี่ยนะครับจะมีแพทย์ประจำทีมอยู่แล้วครับเขาจะมีการพูดคุยกันตลอดเลยถ้าเกิดสมมติว่าทำการทรีทเมนต์ทำทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นต้องเข้าการผ่าตัดวันไหนคือวันสุดท้ายจริงๆที่จะทำได้แล้วสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้นี่คือสิ่งที่ทางทีมและก็บรูคโลเปสเนี่ยเขามีการพูดคุยตลอดและตอนนี้ครับหลังจากที่ตัดสินใจทำการผ่าตัดนะครับเขาก็น่าจะกลับมาก่อนที่ฤดูกาลปกติจะสิ้นสุดลงทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยพร้อมนะครับเพื่อเตรียมตัวลุยเข้าสู่ช่วงเพลย์ออฟเนี่ยนะครับนี่คือความน่ากลัวของ Milwaukee Bucks แต่พอมองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับในช่วงที่ทีมไม่มีบรูคโลเปสแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องชื่นชมผลงานการเล่นของบ๊อบบี้พอร์ทิสนะครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์จำเป็นนอกจากจะต้องปะทะกับตัวใหญ่ๆของทีมตรงข้ามทุกวันทุกคืนแล้วนะครับตัวของเขาเนี่ยยังยิง3คะแนนช่วยยานิสอันเทโตกุมโปช่วยทีม
ค่ะ
Milwaukee Bucks ที่เป็นอย่างดีนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเป็นขวัญใจของแฟนๆ Milwaukee Bucks ในปัจจุบันตอนนี้เลยครับ
ในส่วนของ Zion วิลเลียมสันค่ะตอนนี้เนี่ยกลับมาจอยกับทีมแล้วนะคะ หลังจากที่ไปฟื้นฟูกับผู้เชี่ยวชาญที่พอร์ตแลนด์หลังจากนี้เนี่ยพวกเราก็จะได้เห็นเขาเชียร์เพื่อนๆอยู่ข้างสนามมากยิ่งขึ้น และเมื่อทุกอย่างโอเค ก็จะมีการซ้อมแบบลงน้ำหนักที่เท้า แต่ดูเนี่ยยังคงห่างไกลจากความจริงที่จะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้อย่างมาก แฟนๆของทีม New Orleans Pelicans ในตอนนี้ลุ้นผลงานของทีมที่กำลังลงตัวจะดีกว่าทั้งผลงานของ
จริงครับ
CJ McCollum ค่ะแล้วก็ผลงานของ Brandon Ingram ลุ้นรักษาพื้นที่ Play-in และเข้าสู่ Play-off ต่อไปค่ะ
เราไปปิดท้ายกันที่การสั่งปรับล่าสุดของทั้ง NBA นะครับหลังจากที่พวกเขามีการรีวิวแล้วเนี่ยก็สั่งปรับจูเลียส แรนดัลหนักเลยนะครับถึง 50,000 เหรียญหรือประมาณ 1.6 ล้านบาทครับย้อนกลับไปในเกมที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยไปเยือนฟินิกซ์ซันส์จังหวะช่วง quarter ที่3เนี่ยนะครับตัวของจูเลียสแรนเดลกับแคมจอห์นสันเนี่ยเขามีการปะทะเพื่อแย่งการ rebound กัน แต่การปะทะครั้งนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายไม่ค่อย happy ครับมีการผลักกัน จังหวะที่กรรมการมาห้ามเนี่ยตัวของจูเลียสแรนเดลเขายังไม่จบนะครับมีการผลักกรรมการแล้วก็จะเข้าไปผลักใส่แคมจอห์นสันอีก
อือฮึ
หลังจากนั้นครับตัวของจูเลียสแรนเดลเนี่ยก็โดนไล่ออกทันทีเพราะว่านี่คือการแข่งขัน NBA นะครับไม่ใช่บาสข้างถนนจะมามีเรื่องมีราวแบบนี้เนี่ยไม่ได้เด็ดขาดครับและหลังจากที่เขาออกไปเป็นยังไงครับแคมจอห์นสันจัด
อืม
3 คะแนนครับโอ้โหช่วงสุดท้ายเป็น winning shot buzzer beater ด้วยทำให้ฟีนิกซ์ซันส์เนี่ยเอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้ในท้ายที่สุด เป็นความเจ็บปวดเหลือเกินนะครับ พวกเขาแพ้ 7 เกมติดต่อกันจูเลียสแรนโดในฤดูกาลนี้เนี่ยแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเหมือนเป็นฮีโร่ของทีมเลย แต่ในฤดูกาลตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็น zero ไปแล้วครับแฟนๆเนี่ยไม่ค่อย happy ด้วยเลยถือว่าต้องติดตามกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนิวยอร์กนิกส์จะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิคะอืม
เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยจะลุ้น play-in ยังยากเลยครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ เพื่อนๆนะคะ อยากดู NBA สนุกเนี่ยต้องอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ